ค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะปฏิเสธกระแสข่าวเข้าร่วมงานทางการเมืองกับ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะรวมไปถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีและการโหวตประธานสภาก็ต้องเป็นไปตามมติของพรรคนะคะเช่นเดียวกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและนายกรัฐมนตรีเองก็ปฏิเสธตอบคำถามการเมืองค่ะ ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชาสัมพันธ์กับหน่วยงานภาครัฐตามปกติค่ะและก็ไม่ตอบคำถามนักข่าวในประเด็นทางการเมืองค่ะพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ปฏิเสธตอบคำถามเช่นกันแล้วก็ยิ้มให้สื่อหลังถามว่าตื่นเต้นหรือไม่นะคะที่จะเข้ารายงานตัวเพื่อเป็นสสอย่างเป็นทางการค่ะขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ปฏิเสธการขับเคลื่อนงานทางการเมืองของพรรคที่มีกระแสข่าวโหวตนายกรัฐมนตรีกับ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลค่ะเพราะการที่จะตัดสินใจไปในทิศทางใดนั้นจะต้องมาจากการหารือในพรรคและเป็นมติของพรรคค่ะรวมถึงการโหวตประธานสภาด้วยเช่นเดียวกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะแกนนำพรรคยืนยันค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นการโหวตเลือกประธานสภาหรือโหวตนายกรัฐมนตรีก็จะต้องเป็นมติของพรรคเป็นไปในทิศทางเดียวกันและเข้าใจว่าพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันก็ได้มีการพูดคุยกันด้วยในเรื่องนี้ส่วนพรรคจะมีการเสนอชื่อประธานสภาแข่งหรือไม่ต้องมีการประชุมในพรรคก่อนค่ะ
เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ และก็ผมเข้าใจว่าทาง พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันก็คงมีการพูดคุยกันด้วยนะครับ เพราะว่า ทุกท่านก็มีสายสัมพันธ์อันดีกับทางพรรคและก็ประธานยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่ผ่านมา ทางท่านหัวหน้าพรรคก็ได้มีแต่ละพรรคก็มีการหารือพูดคุยกับทางท่านประธานของพรรคผมอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ ผมตอบแทนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องประชุมพรรคก่อนนะครับ
โหวตนายกรัฐมนตรีอันนั้นก็คงจะต้องเป็นมติพรรค คงจะต้องมีการคุยกัน ในที่ประชุมสสของพรรคครับเพราะว่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนน เลือกนายกรัฐมนตรีนี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะนั้นต้องเป็นที่ประชุมสส
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกน่าจะได้เน้นย้ำรัฐมนตรีทุกคนในการทำงานอย่างเต็มที่ในเวลาที่เหลืออยู่นะคะขณะที่กระทรวงคมนาคมนำเรื่องการใช้ตั๋วร่วมรถไฟฟ้าเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบนะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ ซึ่งช่วงใกล้หมดวาระของรัฐบาลเช่นนี้นะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นวาระเพื่อทราบเท่านั้นนะคะและวันนี้เองก็มีรัฐมนตรีลาราชการ2คนค่ะก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ